สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งผู้นำท้องถิ่น ชิงช้าสวรรค์คอนเทส เทศกาลผลไม้นานาพันธุ์ มหัศจรรย์ของดีเนินมะปราง ประจำปี 2568 วันนี้ พบกับเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่บอกลาแม่พ่อ และหอบเอาความฝัน ที่อยากจะเป็นนักร้อง เข้ามาหานายห้างในเมืองใหญ่ เธอผ่านบททดสอบของนายห้าง จนได้เป็นนักร้องที่เฉิดฉายในวงการเพลงลูกทุ่งไทย เธออดทนทำวันนี้เพื่อใคร ไปพบกับเธอกันเลยครับ
แม่ หนูไปก่อนนะแม่ ไปเถิดลูกไปให้เงินให้ดังแล้วค่อยกลับมาหาแม่ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่าชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้ งให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ดินแดนภูเขาหินล้านปี ประเพณีนางด้งสืบสาน ตำนานหลวงพ่อบุญมี ของดีค้างคาวร้อยล้าน อุทยานห้ามล่าผาท่าพล หน้ายนต้นจันผางาม
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหว หวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าและหากว่าใครไปจระเข้สามหา วัดโพธารามอยากยังมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังและเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วและพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหว หวั่น จากมาหลายปี จากที่ จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ไม่ต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียกนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าและหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ประทัด ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังมันเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนและเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม เฮ้ยเพื่อนอยู่ในมาไม่เจอกันนาน เฮ้ย ใช่ไหมนี่จีบนี่สาวสวยสาวสวยสวย จีบจีบได้นะ น้องครับสวยน่ารักมากครับขอจีบได้ไหมครับวันนี้
จีบได้ค่ะ แต่ว่าจริงใจหรือว่าจริงโจ้ อยากเจอคนจริงใจอยากมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยก็นิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นางเอกอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนเราไม่เอาว่ารักเขาก็ไม่ดีนี่ไม่ แถวนี้โปรดจงเสนอ คนจริงจังจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจอยากมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย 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 ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขอทุกอย่างยังโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาเราไม่มีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจอยากมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหแถวนี้มีไหมเนาะคนจริงใจ
ครับ
อ่า
เสียงปรบมือให้กำลังใจทีมจากเทศบาลตำบลบ้านบงอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห ยังไงคะยังไง
ยังไง